คลิปนี้สิพามาเบิ่งวิธีเย็บขอบกล่องข้าว ใช้ข้อมือขนาดเดะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอดมา โอ้ เอ็นก็ของหน้าของหลังเนาะ
ใส่โลดเป็นเอ็นจ่อย
เสียบนี่ได้ อั่น ได้กะระยะบ่ตา
กะระยะ
นี่เนาะ เพิ่นสิกะระยะเนาะ เดี๋ยวนี้ ให้มันเท่าๆกัน
อืมใกล้เคียง
ประมาณ
อืม
อ่า
ใกล้เคียง
สองมิลบ่ บ่แม่นเดะเนาะ สามถึงห้ามิลบุนี่
สามมิล ขาดสามมิล
เดี๋ยว
กัน
วิธีการสอดเนาะ เสียบมา เสียบมาปุ๊บ แล้วก็ไป ไปสอดลอดไอ้ อิหยังนี่
เรียกรอดตัวเก่า
ลอดไอ้นี่แหม
หลอดไม่มอบ
ไม้มอบมันเนาะ สิเป็นไม้มอบเพิ่นเอิ้นไม้มอบ
อืม ไม่มอบ
สอดมาก่อนอันดับแรก แล้วก็ไปสอดลอดไม้มอบ แล้วก็เอาเอ็นมา มาคล้องเข็ม มันจั่งสิได้ ได้รูปแบบนี้ ถ้าเราบ่คล้องเข็มอีกรอบหนึ่งมันสิบ่ บ่เกี่ยวกันเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง เอาให้เบิ่งลวดลาย อือ สิออกมาเป็นลวดลายแบบนี้เนาะ นี่ เป็นลายของ ของเอ็น ถ้าเราเสียบคล้องเลยคล้องเลย เอ็นสิบ่ออกมาเป็นลักษณะ
บ่อยู่
อิหยังนี่เพิ่นเอิ้นดูกงูติ
อืม
มันสิบ่อยู่ เอ็นก็สิลื่นออกเนาะ มันสิบ่ล็อกกัน แต่ถ้าว่าสอดมาแล้วไปสอดไม้มอบ
มันสิอยู่
อันดับแรกสอดมาก่อน สอดปื๊ดมาก็ไปเอาเข็มไปสอดไม้มอบแล้วก็เอามาขัดกับเอ็น
ตัวเก่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อตอนดึง ตอนดึงตาค่อยๆดึง เสียบมาก่อน เสียบมาก่อน เดี๋ยวบัด บัด บัดคล้องเอ็น บัดคล้องเอ็น เด้อ นี่เนาะ เอาเอ็นคล้อง เอ็นสิลงไปลักษณะนี้เนาะนี่เนาะ มันก็สิดึง มันก็สิล็อก เย็บไปจนรอบเนาะนี่เนาะ เย็บไปจนรอบ
รอ
เหลืออีก เหลืออีกข้างหนึ่ง ข้างนี้สิมี มีไอ้ อิหยังก่อนนี่ เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อน
เสีย ใส่ขา
มีเผียครอบ ตรงนี้สิเป็นฝาละมั้งนี่
อืมขา
มีเผียนี่ เย็บสองฝั่ง มันแล้วเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิเย็บไปจนสุดเนาะ เย็บไปจนสุด เย็บจนว่ามาสุดกันพี่ละ ก็ถือว่าจบรอบนี้ ครั้งนี้ก็สิเย็บอีกคือกัน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยว พ้อกันคลิปใหม่ตอนใส่ ฝา
ใส่ฝา
สิมีฝาสานฝาใส่ต่างหาก